ปกติแล้วเนี่ยเชื้อรานะคะที่อยู่ในอาหารเนี่ยส่วนใหญ่จะชื่อเชื้อราในกลุ่มพวก Aspergillus เนาะ
อืม
ส่วนสารพิษที่อยู่ในเชื้อราเนี้ยชื่อว่าอะฟลาทอกซินนะคะซึ่งสารพิษตัวนี้แหละที่ก่อให้เกิดโทษกับร่างกายเราโดยตรงเรามัวแต่กลัวพวกเชื้อราที่มันอยู่ในอาหารแต่จริงๆแล้วในร่างกายเราเนี่ยก็มีเชื้อราชนิดหนึ่งที่น่ากลัวเหมือนกันนะคะชื่อว่า
อืม
Candida albicans จริงๆแล้วอาหารแห้งในกลุ่มอื่นนะคะแม้แต่ข้าวสารเองก็มีโอกาสนะคะที่จะมีเชื้อในกลุ่ม Aspergillus ได้เราถึงไม่ควรกินข้าวเก่าค่ะ
เฮ้ยนัดพี่มีคำถามว่าอย่างขนมปังเนอะถ้ามันขึ้นราใช่ไหม บางทีเราซื้อมาแบบลืมกินเงี้ยแล้วแบบ มันเป็นของที่เราชอบอะแต่เราตัด ส่วนที่มันขึ้นราออกอะเรากินได้ไหมอะ
เสียดายด้วยแหละนะคะ
โอ้เสียดายใช่
จริงๆแล้วเราไม่ควรกินนะคะปกติแล้วเนี่ยเชื้อรานะคะที่อยู่ในอาหารเนี่ยส่วนใหญ่จะชื่อเชื้อราในกลุ่มพวก Aspergillus เนาะส่วนสารพิษที่อยู่ในเชื้อราเนี้ยชื่อว่าอะฟลาทอกซินนะคะซึ่งสารพิษตัวนี้แหละที่ก่อให้เกิดโทษกับร่างกายเราโดยตรงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้เราตัดออกไปแล้วแต่มันอาจจะมีตัว
อืม อืม
toxin ที่เรามองไม่เห็นหลงเหลืออยู่ในอาหารพวกนี้ก็ได้ค่ะซึ่งมันก่อให้เกิดการติดเชื้อในร่างกายเราได้แล้วก็ในระยะเรื้อรังเนี่ยก็สามารถทำให้เราเกิดโรคได้นะคะซึ่งตัว Aspergillus นี้นะคะพี่หนุ่ยมันไม่ได้อยู่แค่ในขนมปังเท่านั้นเนาะที่เรารับประทานเป็นอาหารนะคะ พวกอาหารแห้งอื่นๆนะคะพี่หนุ่ยเช่นถั่วลิสงบด
เออ
อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ที่บอกว่าถั่วลิสงเนี่ยมันมีอัลฟาท็อกซิน
ใช
มันก็มาจากไอแอสเปอร์จิลัสเนี่ยแหละใช่ไหม
่ ใช่ค่ะใช่ในส้มตำอย่างเงี้ยเนาะใส่ถั่วลิสงใช่ไหมคะพี่บดด้วยมองไม่เห็นด้วยถูกไหมคะ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ถูกต้องค่ะผัดไทยใช่ไหมคะบดละเอียดมากเลยเนี่ยเรามองไม่เห็นนอกจากนี้ค่ะจริงๆแล้วอาหารแห้งในกลุ่มอื่นนะคะแม้แต่ข้าวสารเองก็มีโอกาสนะคะที่จะมีเชื้อในกลุ่ม
ใช่ปะ
Aspergillus ได้เราถึงไม่ควรกินข้าวเก่าค่ะ
อ๋ออย่างข้าวที่ค้างไว้10 ปีก็ไม่กินใช่ปะ
ใช่ควรทิ้งมันไปไม่ต้องไปจำนำไม่มีประโยชน์
ควรทิ้งมันไป โอเคไม่มีประโยชน์
อ้าวพี่นุยกำลังทำอะไรคะเนี่ย
อันนี้ซื้อมา
น่ากินเนาะ
เอ้ยดูด
แต่พี่ <laughs> แต่พี่แพ้แป้งไม่ใช่เหรอคะ
ี เอ้าลืมว่ะ
ไม่ได้นะคะพี่นุยอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเรามัวแต่กลัวพวกเชื้อราที่มันอยู่ในอาหารแต่จริงๆแล้วในร่างกายเราเนี่ยก็มีเชื้อราชนิดหนึ่งที่น่ากลัวเหมือนกันนะคะชื่อว่า Candida albicans นะคะ
โอ้โหชื่อซะยากเชียเดี๋ยวไปตั้งเป็นชื่อลูก
จริงๆแล้วเนี่ยเชื้อรากลุ่มนี้มักจะอยู่ในช่องคลอดของผู้หญิง
โอ้โหงั้นไม่เอาละ
นะคะ จริงๆนะคะแต่เดี๋ยวนี้ในปัจจุบันนะคะเนื่องจากว่าเราบริโภคแป้งกันมากแล้วเราก็มีปัญหาเรื่องย่อยไม่ได้
อืม
นะคะทำให้มันตกค้างในร่างกายเนาะ
พี่เลยเนี่ยย่อยไม่ได้
ใช่พวกแป้งแปรรูปต่างๆที่มีกลูเตนอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม
ทำให้เกิดภาวะที่ชื่อว่า gut dysbiosis นะคะหรือการติดเชื้อกลุ่มแบคทีเรียที่ไม่ดีในลำไส้เพิ่มมากขึ้น
อืม อืม
นะคะและสิ่งที่ตามมาก็คือมีการพบว่าเจอเชื้อราอัลบิแคนเนี่ยค่ะในลำไส้ของเราเพิ่มขึ้นมากด้วย
เฮ้ย มันอยู่จากห้องคลอดแต่ไปเจอในลำไส้
ใช่ค่ะนั่นแหละค่ะเนี่ยแหละเป็นเชื้อราที่จริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ในร่างกายเราเอง
ผู้ชายก็กินได้สิผู้ชายไม่มีช่องคลอด
<chuckles> แต่มี ก้น <chuckles> นะคะ <chuckles> ค่ะ
เลี่ยงไงอยากกิน
ใช่เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราควรจะเลี่ยงอาหารที่เราแพ้และอาหารที่มีโอกาสที่จะทำให้เราย่อยไม่ได้และเกิด gut dysbiosis ค่ะพี่หนุ่ย
อ่ะ
อืม
งั้น ขอคำแนะนำจากนั้นละกัน ทางเลือกของคนอยากกินแป้งแต่แพ้เนี่ย เลือกที่จะไม่กินหรือว่ามีตัวอื่นทดแทนไหมอะในเมื่อเราชอบกินขนมปัง
ก็จริงๆเดี๋ยวนี้ตัวขนมปังเองก็ทำจากแป้งหลายชนิดด้วยกันนะคะนอกจากกลุ่มแป้งสาลีเนาะก็ยังมีกลุ่มแป้งไรย์หรือแป้งบาเล่หรือแป้งจากธัญพืชเช่นพวกข้าวโอ๊ตอะไรต่างๆเนี่ย
อืม อืม
มีตัวเลือกให้เลือกได้เยอะมากขึ้นแต่ว่าทางที่ดีเราก็ควรจะรู้เนาะว่าจริงๆแล้วเราอะแพ้อะไรหรือย่อยอะไรไม่ได้ถ้าเราตรวจก่อนได้ก็จะดีมากเลยค่ะพี่หลังจากนั้นเราจะได้เลือกแป้งได้ถูกชนิดกับเราทำให้เราได้กินขนมปังเหมือนเดิม
อืม นี่อย่างนี้พี่ตรวจ FIT test ได้ปะ
ก็ได้นะคะพี่จะได้รู้ว่าพี่แพ้แป้งชนิดไหน
อ๋อโอเค
อืม
งั้นเดี๋ยวพี่ไปตรวจก่อน
ได้เลยค่ะพี่หนุ่ย
แล้วค่อยมากิน